กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในป่ากว้างใหญ่แห่งหนึ่ง มีสัตว์หลากหลายชนิดอาศัยอยู่ร่วมกัน ทั้งนก เสือ สิงโต กระต่าย และสัตว์อื่นๆ อีกมากมาย ทุกตัวต่างมีชีวิตที่สงบสุข ตามลำดับของตัวเอง แต่ในหมู่สัตว์เหล่านั้นมีกบตัวหนึ่งที่มักจะรู้สึกไม่พอใจตนเองอยู่เสมอ อบอบอบ กบตัวนี้ไม่เคยพอใจในสิ่งที่ตัวเองเป็น อบอบอบ เขาเห็นสัตว์อื่นๆ ทั้งตัวใหญ่และตัวแข็งแรง อย่างเช่นวัวตัวใหญ่ที่มักจะเดินมาในป่าพร้อมกับฝูงของมัน เขามักจะมองวัวด้วยความอิจฉาและคิดว่าทำไมเขาต้องตัวเล็กแบบนี้ ทำไมเขาถึงไม่สามารถแข็งแรงเหมือนวัวได้ ถ้าฉันตัวใหญ่กว่านี้ คงจะเป็นที่เคารพของทุกคนแน่ๆ วันหนึ่ง ขณะที่กบกำลังนั่งอยู่ข้างๆบึงน้ำ เขาได้เห็นวัวเดินผ่านมา วัวดูสง่างามและยิ่งใหญ่ กบรู้สึกอิจฉาอีกครั้งจนอดใจไม่ไหว เขาตัดสินใจว่าวันนี้ฉันจะพยายามให้ตัวใหญ่เหมือนวัวให้ได้ กบเริ่มทำการพองตัวขึ้นไปทีละนิดละนิด เขาพองตัวอย่างไม่หยุด หวังว่าเมื่อพองจนสุดตัวแล้ว เขาจะสามารถกลายเป็นสัตว์ที่ใหญ่ที่สุดในป่าแห่งนี้ และสง่างามหาผู้ใดเปรียบไม่ได้ <laughs> อบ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  ซึ่งเขาคิดว่าเขาต้องตัวใหญ่เหมือนวัวได้ แม้ว่าการพองตัวจะทำให้เขารู้สึกไม่สบาย แต่เขาก็ยังพยายามต่อไป คิดว่าเมื่อฉันเป็นแบบนี้แล้วทุกคนจะต้องเคารพฉันแน่ๆ ในขณะที่กบพองตัวจนลำตัวเริ่มจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ก็มีสัตว์ตัวอื่นๆเช่น หนูและกระต่าย และกบอีกตัวหนึ่งกล่าวว่า อย่าพยายามทำเช่นนั้นเลย มันอันตรายมาก แต่กบก็ยังไม่ฟัง ทำไมล่ะ กบถามด้วยความไม่เข้าใจ ถ้าฉันพยายามให้ตัวใหญ่เหมือนวัวได้ ทุกคนจะเห็นความสำคัญของฉัน ใช่ไหมล่ะ พวกเธอกำลังอิจฉาฉันนะสิ เจ้าหนูพูดขึ้นว่า แต่คุณไม่ควรจะพยายามทำสิ่งที่มันเป็นไปไม่ได้ คุณต้องรู้ตัวเองสิ หนูพูดขึ้น ทุกสิ่งมีขนาดที่เหมาะสมของมันเอง คนหรือสัตว์ทุกตัวมีความสำคัญตามธรรมชาติของตัวเอง กบไม่ยอมฟังคำเตือน พยายามพองตัวต่อไปเรื่อยๆ จนในที่สุด เขาก็พองตัวมากเกินไป ตัวกบเริ่มบิดเบี้ยวและแตกตุ้มเป็นหลายท่อน เพราะความพยายามที่จะกลายเป็นสิ่งที่เขาคิดว่าใหญ่กว่าทั้งหมด ในที่สุดก็ทำให้เขาหายใจไม่ออกและเจ็บป่วยลงทันที ในขณะที่กบอยู่ในสภาพท้องแตก สลายและอ่อนแอ เขาเริ่มรู้สึกเสียใจที่ไม่ฟังคำเตือนของเพื่อนๆ เขาพยายามแล้วว่าการพยายามที่จะเป็นสิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองนั้น ไม่เพียงแต่ทำให้เกิดความเจ็บปวด แต่ยังทำให้เขาสูญเสียความสุขที่มีจากการเป็นตัวของตัวเอง หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้น กบตัวนั้นก็ได้ตายลงกับที่ เพราะท้องแตกตาย ความอิจฉาผู้อื่น นำมาซึ่ง ความหายนะ ของตัวเอง ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับ เพื่อจะได้ตามคลิปต่อๆไปของผมด้วย ขอบคุณครับ และนี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ของชีวิตชาวบ้าน ครอบครัว หูหนวก มีครอบครัวสามพ่อแม่ลูกครอบครัวหนึ่ง พิการหูหนวกกันทั้งบ้าน การที่จะสื่อสารกับคนอื่นนั้นหรือว่าจะฟังคนอื่นต้องอาศัยการอ่านปาก เพื่อที่จะรู้และสามารถที่จะสื่อสาร กับคนอื่นรู้เรื่องบางทีก็ผิดบ้างถูกบ้างไปเรื่อยตามประสา วันหนึ่ง ผู้ใหญ่บ้านมาบอกให้กับครอบครัวเรื่องนี้ ของการประชุม เพราะว่าตอนเช้าประกาศไปแล้วแต่ก็ต้องมาบอกด้วยตัวเอง เพราะรู้ว่าบ้านนี้คงไม่ได้ยิน นี่จันเพ็งพ่อกับแม่อยู่ไหม ไม่อยู่จ้า งั้น ฝากบอกพ่อด้วยละกันว่าคืนนี้ให้ไปประชุมที่วัดด้วยนะ จะประชุมกันเรื่องเหมืองฝาย และการตันน้ำเข้านาน่ะ อย่าลืมบอกพ่อให้ไปประชุมนะ เมื่อบอกแล้วผู้ใหญ่บ้านก็เดินกลับไป ทิ้งให้จันเพ็งถึงกับงงเพราะผู้ใหญ่บ้าน พูด เร็วและยาวจันเพ็งอ่านปากไม่ทัน พอพ่อกับแม่กลับมาจากนาจันเพ็งก็บอกแม่ว่า แม่ เมื่อเช้าผู้ใหญ่บ้านมาบอกว่าจะมีคนมาถามซื้อที่ไร่ที่นาเรานะ แม่ทำหน้าตาตกใจวิ่งไปถามพ่อว่า นี่พี่แก้ว พี่จะขายวัวควายหมดเลยเหรอ ทำไมไม่บอกกล่าวปรึกษากันสักคำ พ่อก็ตอบกลับไปอีกว่า โอ้ ข้าไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่าง ข้าอยู่ของข้า นี้ไม่ได้ ตดนะ อะไรอยู่ดีๆมากล่าวหาว่าข้าตด เรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่า ยังไม่รู้เรื่องเลยแต่พูดไปแล้ว ต้องพิจารณาก่อนก่อนที่จะคิดก่อนที่จะพูดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับ ฝากคอมเมนต์หรือฝากแชร์ไปเลยเยอะๆก็ดีนะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็จบลงครับผม